ย่าย่ามาแล้วจ้า
ย่าย่า Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าย่าจะพามาทำปุ๋ยน้ำจากน้ำล้างปลานะคะ ปุ๋ยน้ำจากน้ำล้างปลานี้จะทำให้ต้นไม้ ดอกสวยสด ต้นไม้ใบก็ใบใหญ่ใบงาม เราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ ปลาทูโลนึงกี่ตัวเนาะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัว ทำปลาทูนะคะ ปลาทูไม่มีเกล็ดแต่ว่า ขอดออกนิดนึงนะคะเผื่อมีเมือกมีคราบอะไรอยู่ก็ได้ออกได้หลุดไปด้วย ปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เหร่ไม่สู้ดีปลาขี้เหร่หมายถึงปลาทั่วไปนะคะ ปลาทูนี้เขาสวย ก็สวยอยู่ในทะเล ก็จะมีบทร้องตอนเด็กๆใช่ไหมคะ ปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี ขอดเกล็ดไม่ใช่ค่ะ ขอดเมือกออกนิดนะคะต้องเบาๆมือหน่อยเดี๋ยวปลาก็เนื้อปลาช้ำ นี่ดึงขี้ปลาออกค่ะ นี่จะติดมาทั้งยวงเลย นะคะ จะติดมาทั้งยวงเลย เสร็จ เราจะได้ขี้ปลา นะคะ ปลานี้ก็ขยำด้วยหน่อยนึง นะคะขยำดึงหยิกๆนะคะ หรือใช้มีดก็ได้ส่วนตรงนี้ค่ะ ที่บางคนเอาไปทำ พุงปลาหรือไตปลานะคะ เนี่ยกรีดแล้วก็เอา ของที่อยู่ข้างใน นะคะเอากากอาหารที่อยู่ข้างในออกแล้วเอาไปบักทำไตปลาก็ไว้แกงกินได้เหมือนกันค่ะ ขยำขยำนะคะ วันนี้ย่าย่าจะ ทำ ปุ๋ยน้ำ นะคะ ปุ๋ยน้ำ จาก ขี้ปลาหรือน้ำล้างปลาเนี่ย ทำให้ต้นพืชนี้อ้วนนะคะ อุดมสมบูรณ์ ถ้าต้นพืชเราอยู่ในดินนะคะ จะมีสิ่งชีวิตอื่นมาอยู่ด้วยค่ะ จะมีไส้เดือนมาอยู่ด้วยนะคะ ไส้เดือนมาอยู่ก็ดีนะคะ แต่ย่าย่ากลัวนะ กลัวไส้เดือนนะคะ กลัวเวลาถากหญ้านะคะ แล้วไปโดนตัวมัน ก็เลยไม่ถางหญ้าเลยค่ะ ที่บ้านจะใช้การถอน เพราะถ้าไปโดนตัวไส้เดือน เราจะรู้สึกใจไม่ดีนะคะ ก็เลยจะใช้การถอนหญ้า ขยำขยำไม่เละๆเนี่ยนะคะ แล้วที่มันเป็น มันไม่เละเนี่ยค่ะ มันเป็นกากเนี่ย มันเป็นกากเป็นก้อนอย่างเงี้ย เราก็ไปฝังกลบที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ไปฝังกลบใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ถ้าไม่ฝังกลบเราไปทิ้งไว้เฉยๆ ก็จะมี สัตว์อื่นนะคะ สัตว์เล็กๆอ่ะ เขาก็จะคุ้ยมากิน ก็ทำให้เหม็นเกลื่อนไปหมดนะคะ ฝังกลบก็มันจะเปื่อย เปื่อยก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ เป็นปุ๋ยวิเศษเลยค่ะ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ ปลานี้เราก็ล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็น้ำมารวมกัน ล้างอีกครั้งหนึ่ง ล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำมารวมกันกับน้ำในกะละมังเขียวค่ะ ล้างปลาอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาเราเข้าครัวนี่อากาศดีมากค่ะ เพราะว่าลมธรรมชาติพัดผ่าน น้ำล้างปลานี้ก็ไปรวมกับน้ำล้างปลาเมื่อกี้นะคะ ส่วนปลาก็ไปปรุงอาหาร หรือจะไปเก็บในตู้เย็นก็ตามความสะดวกของเรานะคะ เขียงก็ล้างเก็บให้สะอาดค่ะ เราได้น้ำ ล้างปลาแล้วนะคะ ทีนี้ต้องพามากรองก่อนนะคะ การกรองจะทำให้เวลาเรานำน้ำล้างปลา ไปรดต้นไม้นะคะ บัวของเราจะได้ไม่อุดตันนะคะ เอาไปฝังดินนะคะ ที่โคนต้นไม้ใหญ่ ที่โคนต้นไม้ที่ ฝังดินเพื่อไม่ให้สัตว์เนี่ยคาบออกมากินได้เพ่นพ่านนะคะ ที่เราได้แบบนี้แล้ว ก็สามารถไป รดต้นไม้ได้เลยนะคะ ถ้าบางคนบอกว่า น้ำเนี่ยมีกลิ่นคาวก็จริงค่ะ จะมีกลิ่นคาวปลาอยู่ เราก็ดับกลิ่นได้โดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่เพื่อดับกลิ่นคาว เดี๋ยวคนดูแล้วเดี๋ยวย่าจะดมดูนะคะ <laughs> ว่าคาวอีกไหม ไม่ค่อยคาวเลยค่ะ <laughs> แต่จะมีกลิ่นสองกลิ่นปนกันอยู่ คือกลิ่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและกลิ่นคาวปลา ต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลิ่นคาวปลาก็จะหายค่ะ ทีนี้พอผสมกันแล้วนะคะ ก็ เอาบัวรดน้ำมานะคะ รดบัวดินค่ะ ต้นหอม7ชั้นค่ะ ต้นหอม7ชั้นในเวลาเขาดอกเขาบานนะคะ กลิ่นจะหอมฟุ้งเลยสมชื่อเลยค่ะ หอม7ชั้น รสบานไม่รู้โรยค่ะ บานไม่รู้โรยนี้ หลานเพิ่งเก็บไปทำพานที่โรงเรียนนะคะ วันไหว้ครู ดอกก็เลยบาง ต้นหลิวขาวค่ะ เป็นข้าหลวงค่ะ ส่วนนี้นะคะ เอาไปฝังกลบนะคะ ที่โคนต้นไม้ไหนก็ได้ค่ะ ย่าจะมาฝังกลบ เอ้า เจอไส้เดือนแล้ว ดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยว ดูสิ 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 ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอนะ ฉันเอาอาหารมาให้เธอนะ ไม่กล้าขุดค่ะ เอาส้อมนี่แหละ <laughs> ไม่กล้าขุด ด้วยจอบ พาจอบมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะโดนตัวเขาขาด2ท่อนอีกค่ะ ก็ใช้ส้อมเขียวแล้วกันนะคะ ไส้เดือนก็ชอบค่ะ พืชก็ชอบค่ะ เศษอาหารสด ตรงนี้ไม่มีไส้เดือนนะคะ แต่ก็ไม่กล้าลงจอบแล้ว ใช้ส้อมเอาได้ค่ะ อะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ในการทำร้ายชีวิตผู้อื่น คงได้นะคะ ปิดเลยค่ะ ปิดเลย เอาฝังกลบเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้อยู่ที่โคน ต้นคูนนะคะ ต้นคูนก็เป็นต้นไม้ประจำครัว ค่ะ ต้นคูนก็ จะเขียวชอุ่มเลย เพื่อนๆทุกคนคงจะเห็นแล้วนะคะว่าปุ๋ยน้ำจากน้ำล้างปลาเนี่ยนะคะ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เลย ก็ดีกว่าเราเททิ้งนะคะปุ๋ยชีวภาพชนิดหนึ่ง เวลาเพื่อนๆใช้แล้ว จะมีไส้เดือนเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าราดรดในดินนะคะ ไส้เดือนเพิ่มขึ้นนะคะ ต้นไม้เราก็จะได้ต้นไม้ใบโตใบงามนะคะ อาจจะเห็นว่าบางครั้งใช่ไหมอาจจะมีกลิ่นเหม็น แต่ถ้าเราใช้จุลินทรีย์เข้าไปช่วยกลิ่นเหม็นนั้นกลิ่นเหม็นคาวของปลาก็จะลดลงนะคะ และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าส่วนประกอบอื่นที่เรานำมาใช้นะคะ ก็จะช่วยให้ต้นไม้เราเนี่ย เติบโตสวยงามด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ